บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตเน มิคะทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพะชิเตนา นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม ปะ ภุชชนีโก อะนะริโต โย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตถะ อัตตะกิละ มะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิ สัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสัมมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังตัตตติ กะตะมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะ กะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังตัตตติ สังวัตตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐัง คิโก มัคโค เสย ยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทัง โข นะ ปะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ระชะราปิ ทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโม มะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิ สัปปโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ยัม ปิจฉัง นะ ละภะติ ตัปปิมทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทา นักขันธาสุทุกขาทิขัง โข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตระตันตรา ภะภิ นันทินี เสยยาทีทัง กามะ ตัณหา ภวันตัณหา ภวตัณหา วิภาวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อิระ อริยสัจจัง โยตัสสะ เยวะตัณ หายะ อเสสะ ลิคานิ ส่องไฟให้หน่อย โอ้ย อเสสะวิ วิราคะนิโรโธ ส่องข้างล่าง เออ จาโคปะนินิสักโข มุตติ อนาระโย อิทังโข ปะ นะ ภิกขะเว ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะ อนิโร อัฏฐคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันตัน จันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ยาปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนริ ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันตัน จันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังสุข สมุทโย อริยสัจจังปะหาตัน ตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะ หีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตักตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจ ฉิกาตัพพันเตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังสุขทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉ กันตะ กันกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันตัน จันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิ นีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยะยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุอริยสัจเจสุวันเอวันติปริวัฏฐังทวาทสากายังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะนุวิสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวะหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสมะพรัมมะ พราหมณิยาปชายะสเทว มนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทสากายังยะถาภูตังญาณทัสสนังวิสุสุทธังอโหสิอะทาหังอ ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสสมานะพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปานะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปาเมวิ มุตติอายะมันติมาชาตินัตถิทานังทานิปุนัพพ โวติอิทัมมะโวจะภควาอัตตมานะปัญจวัคคียา ภิกขุภควะโต ภาสิตังอภินังทุนันทุงสิ มัสสมิจจะปานะเวยากรณัสสมิง พัญญมานีอายัสสมโต โกนทันสัส ยัสสะ วิระชังวีตมะรังธัมมจักขุงอุทปาทิยัก ยังกิจจิสมุทยธัมมังสัพพันตินิโรธมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภคว ตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัปปวัตติตังอัปปติ วัตติยังสมเนวนะวาพรัมมา มะเนวะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา พรัมมุนา วา เกนะจิ วา โลกัสสะมิติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุวตา สุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราธิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตะตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาตะ ตาวติงสานันเทวานันสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา สุสิตา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรมินิ นิมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรมินิ มิต วสวัตตีเทวา สัทธังสัตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสิยัง อิติ อิติปะ อิติปติ เนมิ มิคะ ทาเย อนุตตเรธัมมจักกัปปวิตตัง ปัปตวิ ปติ วัตติยังสมณะสมะเนระวา พรหมเนวะ วา เทเวนะ วามาเรนะวาพรหมุนาวาเก นิ นะจิวา โลกัสมิติ อิติ หะเตนะขะเน นะ เตนะมุหุเตนะวะยาวะพรหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจ คัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสี โลกธาตุ สัมสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะอาโรอะจะโอราโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกัมเวทวะเมวะเทวานังเท เทวานุภาวัง อะ อัทโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิง อัฏฐาสิ วะตะโก โกณฑัญโญ อายาสิวโก โพโกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสสมิโต โกณฑัญ ญัสสะ อันโกณฑัญญโย เตวะ นามัง อโหสิติ
ต่อปะ
อืม บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ มาอีกคันละ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสุสยุคานิ อัฏฐะปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญัตเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตตวา สักกัต ตะกะ สักกัตตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมะวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสธินา นัสสันตุปัตปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสะเมตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมะรัง มะ มังวรัง ปริ ราหูปสามนัง ธัมมเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทวาสพเพ พยาวูปะสเมตุเต Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttama uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpa vūpasamentu te.